ก็ไม่ได้ดูดเป็นเดือนก็เลิกไปก็จบแล้วบุหรี่อ่ะ
ไม่ได้แล้วแต่ไม่ดูดก็ดีแล้ว
ไม่ดูดเป็นเดือน
ไม่ใช่ อย่าไปเลิกเลยดูดอย่างนี้ดีแล้ว
เอาเลิกดิกินเบียร์แล้วดูดก็หันไปกินเหล้าดิ
กินแล้วก็ดูด
กินเหล้าก็ดูดกินเบียร์ก็ดูด
ผมไม่ดูดผมอยู่บ้านผมอยู่บริษัทผมก็ไม่ดูดอยู่ห้องก็ไม่ดูด
เปลี่ยนจากดูดเป็นเลียมั่งก็ได้
เลิกดูดไม่ดีหรอก
มาก่อน ยังมีเบียร์เลยซื้อบุหรี่ก่อนแล้ว
ว่าหน่อยทีไม่เอากัญชาให้ดูด
ไม่มีอะดิ
นี่เดี๋ยวไม่ให้ดูด
ใครมี
เปลืองแล้ว
โอ้เพื่อนแม่งใจร้ายพอมีก็ไม่แบ่ง
ผมก็ดูดซื้อไว้ซื้อเนาะดูดไว้ประโยชน์เนาะ
เห็นไหม
ดูดแล้วมันก็เมาโอเคเลย
มีแล้วไม่แบ่ง
ดูดนิดเดียวมันไม่มีผลหรอก
เอ้าแล้วจะดูดอะไรดูดอะไรเยอะแยะดูดแล้วหด ดูดแล้วต้องทนนี่ไม่หดได้ไง
ไอ้ ที่นู่นโอ้ยดูด ไม่ใช่ผมดูดผู้เดียวเนาะ คนอื่นบ่ดูด
เออ แล้วได้อะไรขึ้นมาน้าอุ้ยดูดได้อะไรขึ้นมา
ได้แล้วเจ้าของก็ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมา
เฮ็ดหยังดูดกันซ่าว่ามีดอกเฮ็ดเวียกนั่น
เฮ็ดกับข้าวเนาะ
ดูดแล้วนอน
โอ้มีครับ
โอ้ยอย่าเว้า เอามาดูดบ้างให้ในร้านดูดบ้าง
อยู่นอนนั่น4 คืนผมนอนคืนคนสุดท้ายทุกวัน
นอนคนสุดท้ายนี่อ้วกแล้วไม่ยอมนอน
โนมี่